Toyota Alphard ปี สองพันเก้า ตัว สองจุดสี่ วี นะครับ ด้านหน้าเนี่ยนะครับไฟก็จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับ จะเป็นกระจังหน้าโครเมียมขนาด ห้า ชั้น เป็นประตูสไลด์สองข้างซ้ายขวา ด้านบนก็จะมีเป็น moonroof ขนาดใหญ่นะครับ จอดีคานี้ลูกค้าเขา อัปเกรดเพิ่มขึ้นมาใหม่นะครับ สามารถดู YouTube ดู Netflix ในนี้ได้เลยนะครับเอ่อเปลี่ยนโช้คเป็นของ Tein นะครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมโป้ง Mushroom Car นะครับ มีรถจะมารีวิวหนึ่งคันนะครับ วันนี้เป็นรถ Toyota Alphard นะครับ ปี สองพันเก้า นะครับ สีขาวนะครับ เดี๋ยวนี้พาไปชมกันครับ อันนี้จะเป็นตัว Alphard นะครับ ปี สองพันเก้า นะครับ ตัว สองจุดสี่ วี นะครับ รถเป็นสีขาวนะครับ ด้านหน้าเนี่ยนะครับ ไฟก็จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับ เป็นไฟ เอช ไอ ดี นะครับ แสงสีขาวนะฮะกระจังหน้าจะเป็นกระจังหน้าโครเมียมขนาด ห้า ชั้นนะครับ ด้านล่างนะครับ ก็จะมีไฟตัดหมอกเป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผืนผ้านะครับ แล้วก็มีเป็น เซ็นเซอร์ถอยหลังเออเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับสองจุดซ้ายขวานะครับ เดี๋ยวพามาชมด้านข้างนะครับ ด้านข้างก็ จะเป็นล้อแม็กลายของเขาเลยนะครับ ลายเจ็ดหกก้านนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดก้านนะครับ ยางมิชลินนะครับสอง หนึ่ง ห้า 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 สิบเจ็ดนะครับ เป็นยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ โอเค กระจกข้างมีไฟเลี้ยวปรับแล้วก็พับไฟฟ้าด้วยนะครับ มือจับนะครับจะเป็นโครเมียมนะครับ จะมีตัวปุ่ม smart key อยู่ มีกุญแจก็สามารถเปิดรถได้เลยนะครับ เป็นประตูสไลด์สองข้างซ้ายขวานะครับ มาถึงด้านหลัง ด้านหลังก็จะเป็นไฟตรงแนวยาวเฉียงด้านมานะครับ คิ้วโครเมียมคาดเอวนะครับ ขนาดใหญ่เลยอยู่ตรงกลางนะครับ มีกล้องถอยหลังนะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์ถอยหลัง สี่ จุดนะครับ ติดมาให้ด้วยนะฮะ ด้านบนก็จะมีเป็นสปอยเลอร์พร้อมไฟเบรกอยู่ในสปอยเลอร์นะครับ เดี๋ยวเปิดดูด้านท้ายนิดนึงนะครับ เบาะเนี่ยนะครับ มันจะเป็น สามตอนนะครับ ด้านหน้าตรงกลางแล้วก็ด้านหลังนะครับจะเป็นเบาะแนวยาว เป็นเบาะ หนังสีเบจนะครับ เดี๋ยวพาไปดูข้างในรถกัน ก็อันนี้จะเป็น ประตูสไลด์ไฟฟ้าสองข้างเลยนะครับ ทั้งซ้ายแล้วก็ขวานะครับโอเค เบาะจะเป็นเบาะหนังสีเบจอย่างที่แจ้งไปนะครับเอ่อก็ค่อนข้างกระชับเลยทีเดียวนะครับ ด้านบนก็จะมีเป็น moonroof ขนาดใหญ่นะครับสำหรับด้านหลังแล้วก็มี moonroof ด้านหน้าด้วยนะครับ อันนี้ก็จะมีจอสำหรับด้านหลังด้วยนะครับ แล้วก็ตัวควบคุมแอร์นะครับแอร์อุณหภูมิอะไรต่างๆนะครับ ปรับลมสามารถปรับจากตรงนี้ได้สำหรับด้านหลังนะครับ ก็ น่าใช้เลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมด้านหน้ากันนะครับ ด้านหน้านะครับ จะเป็นเบาะหนังสีครีม แผงตกแต่งด้านข้างก็จะเป็นสีครีมหรือสีเบจนั่นเองนะครับ สลับกับลายไม้นะฮะด้านขวานี่ก็จะมีตัว memory สำหรับเบาะฝั่งคนขับนะครับ เมมได้สามตำแหน่งเบาะคนขับก็ปรับไฟฟ้าด้วยนะครับแปดทิศทางขึ้นลงนะครับ มี push start อยู่ที่ด้านขวามือนะครับแล้วก็พวก ตัวควบคุมไฟนะครับสำหรับห้องโดยสารด้านในนะครับ แล้วก็ตัวควบคุมประตูนะครับจะอยู่ที่ด้านบนนะครับตรงกล่องเก็บแว่นตานะครับสามารถ ควบคุมประตูไฟฟ้าทั้งสองฝั่งนะครับได้จากด้านบนตรงนี้เลยนะครับแล้วก็พวงมาลัยนะครับจะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังสลับกับตัวลายไม้นะครับ รถคันนี้วิ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพันหกร้อยแปดสิบสี่ กิโลเมตรนะครับ จอแอร์ก็จะมีบอกตัวเลขด้วยนะครับเป็นแอร์ออโต้นะครับมาจากโรงงานเลยเนาะอันนี้ จอดีคานี้ลูกค้าเขา อัปเกรดเพิ่มขึ้นมาใหม่นะครับสามารถดู YouTube ดู Netflix ในนี้ได้เลยนะครับขนาดประมาณสิบนิ้วนะครับโอเค อ๋อแล้วก็อันนี้มีเปลี่ยนเพิ่มขึ้นมาลืมแจ้งไปเป็น เปลี่ยนโช้คเป็นของ Tein นะครับรุ่นยูรันโดนะครับ โปรนะฮะสี่ต้นเลยนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมที่ด้านหน้าฝากระโปรงกัน โอเค มาถึงด้านหน้าล้างทำความสะอาดและเรียบร้อยนะครับรับประกันโครงสร้างตัวถังรถไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำแต่อย่างใดนะครับหากซื้อไปตรวจสอบพบเจอเรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับคานด้านหน้าเดิมนะครับฝาเดิมน็อตนี่แทบไม่ขยับเลยนะครับด้านหน้านะฮะก็อันนี้มีรับประกันเครื่องเกียร์กล่อง อี ซี ยู จากทางร้านให้หนึ่งเดือนนะครับที่รับประกันให้น้อยเพราะทางฟิกแมนเขาไม่ได้รับแล้วนะครับรถมันปีค่อนข้างเก่านะครับอันนี้ยังผ่อนได้สูงสุดหกปีนะครับเจ็ดสิบสองงวดผ่อนอยู่งวดละประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับเอ่อก็ถ้าท่านใดสนใจนะครับอยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่สะดวกมาที่ร้านนะครับเรามีไฟแนนซ์บริการถึงบ้านเลยไม่สะดวกมารับรถเรายินดีจัดส่งให้ท่านฟรีเช่นกันนะครับก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยละกันผมลืมแจ้งราคาไปถ้าราคาเงินสดเอาไปเลยครับ แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เดี๋ยวนี้ผมลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ